เสพกีตาร์พี่เสก
เอ้ยใช่นี่ ใช่นี่ อันนี้คือกีตาร์ที่พี่เสกใช้เลยใช่ไหมตัวนี้ เฮ้ยคุณแซคนี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เสพเสพ
เสพอะไรอ่ะ
เสพกีตาร์พี่เสก
เฮ้ยกีตาร์พี่เสกหมายถึงอะไรคุณไปขโมยของเขามาเหรอหรือว่าอะไร
ก็นี่ไง นี่รุ่นเดียวกับที่พี่เสกเล่นเลย
เฮ้ยใช่นี่ อันนี้คือกีตาร์ที่พี่เสกใช้เลยใช่ไหมตัวนี้
อืมมันเป็นรุ่นเดียวกันอ่ามันเป็นรุ่นเดียวกัน
อ๋อรุ่นเดียวกัน ตัวนี้มันคืออะไรครับผม
ตัวนี้เป็น Songwriter อ่า
Songwriter
Songwriter ตัวนี้จะพิเศษหน่อยเป็น rosewood
อุ้ยแต่มันสวยมากเลยนะครับไม้ข้างเนี่ย อุ้ยแล้วก็นี่ก็คือ Gibson โดยตรงเลย
ใช่แล้ว
โหสุดยอดมากเลย แล้วตัวเนี้ยสเปคมันเป็นยังไงบ้างครับคุณแซค
ก็สเปคพื้นฐานก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น spruce แต่ว่ามันไม่เป็นแบบนี้ทุกตัวนะจะเห็นลายอย่างขีดๆนี่ไหม
อ่า อ่า อ่าอะไรที่มันขีดๆก็คือคุณไปทำแตกมาใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือเขาตัดไม้มาแล้วมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ มันคือลายของไม้จริงๆ
ใช่ปกติมันต้องเป็นเส้นตรงตัวนี้พิเศษมาก
อ๋อ อ่า ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
อ่า
แต่มันสวยมากเลย
แล้วก็ rosewood ครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังมี
อ่า อ่า
strip ตรงกลางด้วยเป็นไม้
อ่า ข้างหลังเป็น rosewood อย่างที่คุณบอก
อ่าใช่คอมะฮอกกานีเนาะ
อ่า
ครับหัวก็เป็น open book Gibson ปกติ
อ่า
inlay ก็แบบนี้เลย
อ่า
นะสวย
มาลองได้ที่ไหนครับผม
สาขาขอนแก่นครับผม
คาสาขาเอ้ย สาขาใหม่ของเรา
สาขาขอนแก่นเนี่ยจะอยู่บนถนนมิตรภาพเลยนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีไทยวัสดุของ
อืม
อ่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลย
ชัดเลยแดงแป๊ดเลย
อ่า แดงแป๊ดมาเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากจะมาลองอยากมาเจอคุณแซกก็มาเจอกันได้ที่ Music Arms สาขาขอนแก่นครับผม
Music Arms.